เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมมาซื้อทุเรียนภูเขาไฟที่บ้านซำตารมครับบนถนนเส้นสองสี่ ข้างหลังผมก็คือ อาจังหวัดสุรินทร์แล้วก็มุ่งหน้ามาทางศรีสะเกษครับ ก็คือ อำเภอกันทรลักษณ์นะครับ ถนนเส้นสองสี่นี้นะครับก็จะติดกับบ้านซำตารมซึ่งเขาปลูกทุเรียนนะครับไม่ใช่แค่หมู่บ้าน ซำตารมนะครับหมู่บ้านในละแวกนี้เขาก็จะปลูกทุเรียนกันนะครับ เป็นเอกลักษณ์ก็คือดินภูเขาไฟแล้วก็ทุเรียนก็จะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ก็คือรสชาติหวานเนื้อละเอียดนุ่ม กลิ่นไม่ฉุนมากนะครับนั่นคือเอกลักษณ์ ผมมาซื้อกินเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับมาแบบรีบๆซื้อแบบเอาไปชิม เพื่อที่จะดูว่ารสชาติ ยังได้มาตรฐานเหมือนเดิมไหมเพราะว่าเคยกินปีที่แล้วก็รสชาติดีครับปีนี้ก็มาชิมแล้วอาทิตย์ที่แล้ว ก็ถือว่าผ่านรสชาติยังมีคุณภาพเหมือนเดิมครั้งนี้ผ่านมาก็จะตั้งใจมาซื้อเพื่อที่จะเอาไปกินที่บ้านด้วยนะครับ ดูซิว่าเราจะโชคดี จะมีทุเรียนภูเขาไฟที่เขาตัดมาแล้วก็ อ่ามันกำลังพอดีไหมครับหรือว่าต้องเอาไปบ่มนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูครับ ร้อยห้าสิบนี่ทุเรียนจากไสครับนี่
บ้านเฮาค่ะเพราะว่าเกรดมันบ่อันนั้นปานใด
ทุเรียนภูเขาไฟนี่บอกครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
ขายตามความงาม ขายตามความงาม
อ๋อ ความงามนี่หมายถึงรสชาติน้ำบ่
รสชาติก็แซ่บค่ะ แต่ว่าหาก
อ๋อ
สิได้แค่คู่หนึ่งหรือสองคู่จังซี่ก็ ก็สงสารคนซื้อก็เลยลดลงตาม
อ๋อครับครับครับ
ค่ะ
ก็เลยขายเกรดลงมาว่าร้อยห้าสิบ
ก็เลยขายเกรดลงมา
แต่แม่นเกรดคุณภาพดีราคาสี่จักบาทครับ
จังซี่ก็ขายร้อยเจ็ดสิบกับน้ำเกรดคือกันค่ะ
อ๋อตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบเนาะ
ค่ะร้อยเจ็ดสิบ
สวนจากสวนของไผ่ครับนี่
อันนี้สวนแม่ออนค่ะ
สวนแม่อ่อน
ค่ะ สวนแม่ออน
สวนของคุณแม่เอง
ค่ะ สวนเองค่ะ
อ๋อเป็นเจ้าของสวนมาขายเองเลย
จ้าจ้า ฮัลโหล
อ๋อ
มาแล้ว
ทั้งแถบเลยนะครับนี่ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ก็จะมา
ยัง
ต่างสวนกันนะครับแต่ว่าสวนแต่ละสวนน่ะก็จะอยู่ในพื้นที่นี่แหละครับบ้านซำตารม บ้านศรีอุดมแล้วก็ละแวกนี้ใกล้เคียงกันนะครับแถบนี้นะดินภูเขาไฟนะครับ ก็จะมี ประชาชนแวะมาซื้อกันเยอะแยะนะครับ ถนนเส้นสองสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาที่ร้านแรกนี่แหละครับ สวนแม่อ่อนเนาะ
ค่ะ
บ้านซ้ำตาล่มนี่บ่ครับ
แม่นอยู่บ้านท่านตะลมนี่ล่ะ
ในสวนตอนนี้มีมีทุเรียนบ่
มีอยู่ค่ะแต่บ่ทันแก่มันสิออกกรกฎาออกกรกฎา
กรกฎาถึงสิตัดอีก
ค่ะจากกรกฎาก็สิยาวเลยยังมีดอกอยู่ก็มีกำลังเป็นหางแง่อยู่ก็มี
อ๋อมันมาเป็นชุดเป็นชุดบ่ครับ
แม่นจ้ะมาเป็นชุดเป็นชุดแล้วก็อันมีหมดทุกรุ่นนี่นี่นี่คือรุ่นแรกรุ่นหัวดอก
อืม ตัวนี้รุ่นแรกเนาะ
ค่ะรุ่นแรกรุ่นหัวดอก
รุ่นแรกนี่ตัดตัดมามือใดครับนี่
ตัดมือก่อนนี่ค่ะ
ตัดมือว่านก่อน
ตัดมือก่อนกับมือว่านมือว่านก็ตัดแต่ก่อนนั่นก็มี
อ๋อครับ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 
สิเบิดแล้วล่ะสิเบิดแล้ว
แต่ว่ายังเหลืออีกหลายชุดอยู่เนาะ มันทยอยออกเรื่อ้ยๆ
โอ ยสิบ่แม่นสิฮอดเดือนสิงหาพุ่นบ่นาง
อ๋อ
ฮอดเนาะ
สวนคุณแม่ออนกี่ไร่ครับ
อันโตอยู่บ้านนั่นก็สองอยู่ไร่นั่นสิบห้า
อ๋อ อยู่อยู่
สิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ดไร่ แต่อยู่ติดกับบ้านอ่ะสองไร่
ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
มีทุกรุ่น
เออ ทีนี้พร้อมพร้อมกินไหมนี่พอดีไหม
ก็พร้อมกินค่ะพร้อมกินก็มี
ต้องต้องได้ไปบ่มก่อนบ่คือจังใด
อันโต๊ะที่บ่มก็มีคือว่าตัดมือก่อนก็มีตัดมือว่านก็มีก้อนๆนั่นก็มี
ครับผม เอาเลือกให้ผมเนี่ยสันเอาแบบพอดี
แม่ก็ขายตามเกรดตามหยังจังซี่นะ
ครับ ตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
นี่เห็นบ่นี่นี่ก็สิบ่ขายร้อยห้าสิบจังได๋ก็เบิ่งในติล่ะ
อ๋อผู้มันหน่อย
บ่บ่จะบ่ผู้บ่น้อยแล้วนี่นี่ก็มีอยู่ผู้เดียวนี่
เออ อ๋อผู้เดียวแต่ว่ามันใหญ่
มีอยู่ผู้หนึ่ง สองผู้นี่
ตัวนี้ก็น้อยลงมาตัวนี้ก็รีบ
บัดนี้ก็บ่มีนี่ก็บ่มี
อ๋อ ตัวนี้ผู้
นี่ก็บ่มี
ผู้มันบ่เต็มเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ราคาก็เลยลงมาร้อยห้าสิบ
ค่ะบัดหานี่ก็เฮาสิขายจังได๋ก็สิอยากอายไทบ้านไทเมืองเพิ่นตัวนั้น
อืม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 ครับครับ
น้ำน้ำนี่ก็ให้เลยให้น้ำก็บ่ขึ้นบ่หยังเลยมันร้อน
ครับ แสดงว่าปีนี้ผลผลิตเป็นจังไดดีซ้ำปีที่แล้วบ่
บ่
สู่ปีที่แล้วบ่ได้
สู่ปีที่แล้วบ่ได้ปีที่แล้วหน่วยก็งามปีนี้นั่นปิดปิดเบี้ยวเบี้ยว
อ๋อ ครับ มันหนาว ช่วงฤดูหนาวมันหนาวโดน
คันหนาวก็หนาวโพดคันร้อนก็ร้อนโพด
ทีนี้ก็มาร้อนก็ร้อนเกินไป
แม่น
อ๋อ มันก็เลยร่วงเนาะ
ทุเรียนก็เทิงร่วงยังขึ้นลูกก็ขึ้นบ่ได้
ครับ
ลางสวนก็สีก็ยังบ่งามบ่หยังแต่ว่าก็แซ่บเดะ
ครับ ครับ
นี่
งั้นเอาเอาร้อยเจ็ดสิบให้ผม
ค่ะ
เอาลูกได้สวยๆนี่บ่ สวยบ่ลูกนี่
มันสวยอยู่แต่ว่ามันสิสุกบ่อันนี้สิยังอยู่
เอาแบบพอดีประมาณว่ากินมื้ออื่นก็ได้จังซี่นะ เพราะว่าผมจะเอากลับบ้าน
เอากิน อ๋อ
เอากินมื้ออื่น กินพรุ่งนี้
เดี๋ยวเด้อ
หรือไม่งั้นก็กินเย็นนี้ก็ได้
คันดังจังซี่บักบักทุเรียนแม่มันสิเป็นบักทุเรียนเปลือกบางแฮง
ครับ
จังซี่บ่สุกเด้นี่
พันหมอนทองนะคุณแม่
หมอนทองค่ะหมอนทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
คันสิกินมื้อแลงนี่จังซี่ไปกินก็ได้นี่
อืม
บางนึงนี่เพิ่นอยากได้แข็งๆ
เอากินมื้อแลงนำแล้วก็เอากินมื้ออื่นนำเอาร่วมกัน ลูกนี่แหละเป็นจังใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งผู้ใหญ่ดีอยู่ตัวน่ะ
เอาผู้ใหญ่ๆนี่แหละ
ค่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนอย่ามันอย่ามันบ่สุกนะเดี๋ยวมันสิขายขี้นาเจ้าของสวนบ่ได้
เสียชื่อสวนเนาะแม่เนาะ
ค่ะเสียชื่อสวน
เอาแบบคุณภาพเลยคัดเกรด A เลย A บวก
นี่นี่ ถ้าเป็นจังซี่ก็บ่ได้นี่เขาเอิ้นว่ามันเป็นท็อป
อืม
เป็นท็อป
อ๋อเป็นท็อปเขาเอิ้นว่าเป็นท็อปลักษณะเป็นท็อปก็คือมันเป็นแบบใด
ค่ะ เป็นท็อป ค่ะ มันสิเป็นดำๆขึ้นมาจังซี่
ครับ
ค่ะอีแม่ก็บ่ขายอีแม่ก็ต้องเอาออก้
โอ เยี่ยมมากเลยครับ นี่คือ แม่ค้าที่มีสปิริตนะครับ
อ่า อ่าอ่ากินมื้ออื่นเด้อนี่เด้อ
เน้นคุณภาพเป็นหลักครับครับผม
อันนี้พรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้
ตรงนี้ ไอ้ไอ้ตัวนี้วันนี้ ตัวนี้ลูกนี้วันนี้เนาะ
ค่ะอันนี้กิน
งั้นผมเอาสองลูก
ค่ะนี่ กินได้เลยกินมื้อแลงก็ได้
ครับผม
มื้ออื่นก็ได้พอดี
ตัวนี้กิโล สองโลเกือบจะครึ่งสองโลสี่ขีดครับ
สองโล สองโลสี่ สามรวมสามโล
ชั่งรวมกันครับ
ค่ะ เป็น
เกือบจะสี่โลยังไม่ถึงสี่โลดี
สามโลเก้าสามจุดเก้า
ครับผม
มีสามจุดเก้า สามจุดเก้า
คูณร้อยเจ็ดสิบ
คูณร้อยเจ็ดสิบ หกร้อยหกสิบสามบาท
ครับผม
อันนี้ข้าวห่อเลยเนาะค่ะเนาะ
เอาหกถ่วนบ่ได้บ่
ได้ค่ะ
เอาหกถ่วนเห็นไหมครับแม่ค้าใจดีแม่คุณแม่ออนใจดีครับนี่นี่นี่
มาโหลดมาหลานไม่ใช่ออนนี่ล่ะ
หกร้อยหกสิบสามบาทลดให้หกสิบสามบาทครับได้หกร้อยถ้วนครับ แม่ผ่าให้ด้วยได้ไหม
ได้
เออผ่าให้ด้วย
กรีดกรีดกรีด
ครับกรีดให้ด้วย เพราะว่าผมผมผ่าไม่เป็น กินยาก
สุก
ถ้าถ้าผมจะเข้าไปชมสวนนี่ไปได้บ่คุณแม่
ไปได้ค่ะนี่ไปไปไปชมสวนน้องสาวนี่สวนลุงทิวากรรถที่จอดเต็มอยู่ดอกอยู่นี่
อ๋อสวนรุ่งทิวากรแน่นั่นเขาเขามีคนอยู่สวนอยู่เนาะ
ค่ะ นี่น้องน้องอยู่อยู่น้องสาวอยู่อยู่
แล้วเขาก็มีทุเรียนขายอยู่หน้าสวนนำเนาะ
มีค่ะมี
ครับ
นี่วัตถุมองละ
นี่
ครับผม
คนตัดออกมาแต่ในสวนคนมื้อนี้ว่าพ่อค้าจีนมาซื้อ
พ่อค้าจีน
ค่ะ
อ๋อส่งออกไปจีนนุ่น
แต่ที่แม่นตัวจีนมันมาซื้อ
อืมครับ
แต่เขาส่งไปไม่ไม่ได้ยินแต่เขาว่าพ่อค้าจีนพ่อค้าจีนเขาว่าจังนะ
ครับผม จากจากนี้เขาไปในหมู่บ้านไกลบอ
บ่ค่ะบ่ไกลปานใดค่ะ
บ่ค่ะบ่ไกล
ซื้อซื้อสวนยังเกาะ
ลุงทิวากร
รุ่งทิวากรครับ
แล่นแล่นเข้าไปนี่เพิ่นก็สิอยู่
ขวาหรือซ้าย
ซ้ายมือค่ะ
ต้องซื้อบักเงาะไปมาไปไปไป
แล่นเข้าไปนี่อยู่ซ้ายมือเนาะ
ไปทานน้ำแน่
ค่ะ
เดี๋ยวจิเข้าไปเบิ่งสวนรุ่งทิวากรครับจะไปดูว่าเขาปลูกกันยังไง
เออ
ค่ะ
ไปดูไอ้ลูกมันที่ห้อยอยู่ในต้นมันเป็นยังไง
เอาเขาดูแลโทรศัพท์ของเรา
<laughs> ไม่ใช่แค่ทุเรียนนะคุณแม่เนาะที่เขาขาย
เงาะก็มีจ้ะเงาะก็มีด้วยจ้ะ
ทั้งเงาะทั้งมังคุดทั้งมะไฟ
มีว่าทุกอย่าง
เดี๋ยว
ทุกอย่าง
ตัวนี้บ่เพราะว่าบ่ได้กินมื้อนี้เพิ่นสิกินมื้ออื่น
โอ้ได้อยู่จ้ะ
ตัวนี้สำหรับพรุ่งนี้
ค่ะตัวนี้กินพรุ่งนี้เด้อ
แต่แต่ลูกเล็กกินนะไอ้ลูกนั้นกินวันนี้
นี่เด้อแม่แม่สิกินไว้จังซี่
ครับผม
ตำนี่เด้อจังจังกีก็ได้
ซื่อๆ บัดบัดหาไปฮอดบ้านจังค่อยกรีดลงจังซี่เด้อ
เฮ็ดจังซี่เออแม่นบ่ยาก
กรีดกรีดให้น้ำแน่บ่ได้บ่
บ่มันสิมันสิโอเด้
ย่าน
มันมันจะออกออก
ย่านมันบ่แซ่บ
บ่บ่สุกนะเออบ่แซ่บ ล่มเขา
บ่เป็นหยัง
เนื้อบ่
บ่เป็นหยัง
แม่แม่แม่กินไปอยู่นี่มื้อทำสิเป็นกรอบนอกนุ่มในนี่เขาก็กินได้นะ
อืมอืม
ถ้าถ้าว่ามันแข็งก็จะข้างข้างในมันสุกได้นี่ ข้างในมันจะสุกนะ
กรอบนอกนุ่มใน
อ๋อมันแข็งเนาะ
เออใช่มันเขาเรียกกรอบนอกนุ่มใน
งั้นงั้นงั้นถ้าถ้าเราไม่กรีดถ้าเราไม่กรีดมันก็จะค่อยๆสุกมันก็จะอร่อยกว่าไอ้ตัวที่กรีดใช่ไหม
ค่ะ
อ๋องั้นไม่ต้องกรีดช่างงั้น
อันนี้ข้างในมันสุกแล้วเด้อนี่
ครับผม
ข้างในมันสุกแล้วนี่เขาเรียกกรอบนอกนุ่มในนี่ข้างนอกมันจะกรอบ
ครับ นี่ครับ
อ่าเขาเรียกกรอบนอกนุ่มในเนื้อเหลืองค่ะ
กรอบนอกนุ่มในครับ อ่าโอเค
ถ้ามันถ้ามันสุกอย่างนี้มันเขาจะเรียก
แต่แต่ถ้าเราจะกินพรุ่งนี้เราไม่ต้องกรีดตัวนี้จะอร่อยกว่าภูนี้อีกใช่ไหม
ใช่
อ๋องั้นไม่ต้องกรีดงั้น
ค่ะ ค่ะอันนี้ไปจนถึงจนเราก็กินเลย
ครับงั้นงั้นตัวนี้กรีดให้ผมด้วย
จ้ะ อันนี้กินเลยค่ะ
ครับ
เอาอะไรนะ
ห่อห่อ
เงาะภูเขาไฟ
ไม่เอาเงาะซื้อเงาะ
ก็มีเยอะมังคุดภูเขาไฟก็มีเยอะ
ซื้อซอยแน่สักสองร้อย ซื้อซอยแน่สักสองมัด ยายยายในสองมัด
ยายขายเงาะบ่
จ้า
สายภาพไปเบิงนะครับนะภาพไปเบิงนะ
เอาฝรั่ง งามงาม
ฝรั่งกับมี
เป็นดูได้ไหมคะ
อ๋อ ฝรั่งกิมจูบ่
ฝรั่ง
นี่น้ำผึ้งน้ำผึ้งขวดกี่บาท
สองร้อย
ขวดสองร้อย
ของแถมเลยหนึ่งข้าง
ฝรั่งถุงจักบาท
ร้อยเดียวจ้า
ร้อยเดียว อืม เงาะล่ะ
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวต่อมัด มัดมัดหนึ่งนี่มีจักโลครับนี่
สองจ้า
สวนของคุณแม่เอง
แม่น
ชื่อสวนหยัง
ร้อนใจมด
สวนยายมดอยู่ในซ้ำตาล่มนี่บ่
ข้างในแมนอยู่ข้างในเลย
อ๋อ
อยู่ข้างใน
อ่างั้นช่วยคุณแม่ มัดหนึ่ง เอาฝรั่งครึ่งถุงไปกลัวกินไม่ทันเดี๋ยวมันจะเสีย
ฮะ
เอาเอาให้ครึ่งถุง
โอ้เอาเอาตัวนั้นเนาะ
จะเอาครึ่งถุง
เอาตะกร้านะ
อ๋อเออเอาในตะกร้าก็ได้เออในตะกร้านี่ก็ได้
ห้าสิบบาทตัวนั้นห้าสิบ
จ้ะ
แต่ว่าตัวนี้
เงาะเงาะเท่าไหร่นะ
ร้อยเดียวจ้ะ
ร้อยหนึ่งกี่โลเนี่ย สองโลแสดงว่าโลละห้าสิบบาทเนาะ
งานงาน
ครับฝรั่งโลเท่าไหร่
ห้าแต่ว่าโตขึ้น
ตัวนี้โลครึ่งห้าสิบบาท
เออ
ครับผม
งาม
ได้ช่วยอุดหนุน
ต้นนี้ก็งามก่อนว่า
ครับ ทางนู้นก็มีนะครับมังคุดทางนู้นเยอะเลย
อืมมังคุดก็มีจ้า
อืม
เพราะว่าย่างย่างแจกข้างเขาเลย
ตอนนี้ผมก็ได้ทุเรียนภูเขาไฟแล้วนะครับ สวนคุณแม่ออนนะครับผมอุดหนุนสวนคุณแม่ออนเนี่ยหกร้อยบาทได้สองลูกลูกลูกใหญ่กินพรุ่งนี้ลูกเล็กกินวันนี้
อ่า
แล้วก็สวนคุณแม่
เอ๋
คุณแม่เอนี่สนับสนุนเงาะครับนี่ หนึ่งร้อยบาทสองโลแล้วก็ฝรั่งกิมจูโลครึ่งห้าสิบบาทนะครับ วันนี้กินผลไม้
อันนี้มาแลกไปพอ
ภูเขาไฟจากอำเภอกันทรลักษณ์นะครับบ้านซำตารมอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องเพื่อนท่านไหนผ่านมาผ่านไปเส้นถนนสองสี่นะครับ มาแวะอุดหนุน สินค้าจากท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะทุเรียนภูเขาไฟนะครับอร่อยมากการันตีเพราะว่าผมชิมมาแล้วสำหรับปีนี้นะครับ หลังจากที่ผมซื้อทุเรียนจากร้านของคุณแม่ออนซึ่ง ท่านเป็นเจ้าของสวน นะครับตัดทุเรียนมาขายเองนะครับปลูกเองขายเองนะครับ เพิงหมาแงนเพิงแรกเลยนะครับร้านแรกเลยนะครับซ้ายมือ และผมก็จะเข้าไปในหมู่บ้านซำตารมนะครับ ตำบลกระจาด เอ้ยไม่ใช่ตำบลตระกาดครับตำบลตะตระกาด บ้านซำตารม นะครับ คุณแม่ออน บอกว่าที่สวนก็เหลืออีกหลายชุดนะครับนู่นน่าจะหมด ประมาณเดือนสิงหาคมคุณแม่ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลยว่าอยากจะเข้าไปดูในสวนแต่คุณแม่บอกว่าลูกชายไม่อยู่ ลูกชายเข้าเมืองนะครับก็เลยแนะนำให้ไปที่สวนรุ่งทิวาซึ่งเป็นน้องของแกเองนะครับ สวนรุ่งทิวาไปก็จะเจอป้ายแล้วก็อยู่ซ้ายมือว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีนะครับสวนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับตัวนี้สวน สวนวินกวานะครับตรงนี้นะมีทุเรียนวางขายหน้าสวนเลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นสวนนะครับ ขวามือของผมก็จะเป็นสวนยางพารานะครับ แสดงว่ายางพาราสวนนี้ ก็คือยางพาราภูเขาไฟ นะครับกล้วยภูเขาไฟครับ นี้น่าจะเป็นกล้วยกล้วยอะไร ไม่กล้วยไข่ก็กล้วยหอมแหละนะครับต้นเล็กๆอย่างเงี้ย แต่ต้นใหญ่ๆนะกล้วยน้ำว้า นี่นะครับต้นเงาะก็มีนะนี่ข้างทางเห็นไหมครับนี่คือต้นเงาะนะ ติดลูก นะครับแต่ว่ายังไม่สุกนี่ หลังต้นเงาะก็เป็นสวนทุเรียนนะครับตัวนี้สวนสเลเตนะครับ สวนสเลเตละเบอนะครับ สวนนี้นะ แต่ผมจะไปที่สวนรุ่งทิวา ที่คุณแม่ออนแนะนำ แกบอกว่าจะมีรถจอดเยอะๆนั่นแหละแกบอกว่ามีทุเรียนขายหน้าสวนด้วยแต่ผมจะเข้าไปดูในสวน ทุเรียนที่อยู่ในต้น ดินภูเขาไฟมันเป็นยังไง ถ้าโชคดีก็อาจจะได้สอบถามเจ้าของสวนว่าวิธีการปลูกวิธีการดูแล เป็นยังไงนะครับใช้วิธีการยังไงนะครับถึงได้ผลผลิต ที่มีคุณภาพนะครับ ผมเห็นรถจอดเยอะๆใช่ร้านนี้ไหม ตรงนี้เป็นอะไร ตัวนี้ก็จะเป็นอีกสวนหนึ่งมั้งแต่เขาไม่มีชื่อสวนไม่มีป้ายบอกนะ อ๋อนี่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 ป้ายเขาอยู่นี่นี่แหละครับนี่นี่ที่คุณแม่ออนแนะนำเนี่ย รุ่งทิวากร นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในสวนนะครับ สวนรุ่งทิวากรนะครับ บ้านซำตารม อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับนู่นลูกทุเรียนเต็มต้นเลยครับทั้งลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่ครับ ซ้ายมือของผมและตรงข้ามถนน ก็เป็นทุเรียนนะครับทั้งแถบเลยนะแล้วก็ยางพารานะครับ นี่คือทางด้านทิศตะวันออก นะครับ ของสวนรุ่งทิวากรนะครับ หน้าสวนเขาก็จะมี ทุเรียนวางขายนะครับแล้วก็มีประชาชนมาอุดหนุนมาซื้อกัน นะครับคึกคักเลยนะครับ
มันเปลือกนะเขาก็ขายคือเขาบอกทุเรียนของหมูหมด
ทุเรียนหน้าสวนครับ โลจักบาทครับทุเรียน
ร้อยห้าสิบร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบ
อ๋อตาม
เออมันสิบ่
ตามคุณภาพของลูกทุเรียน
ตามคุณภาพ
ตั้งแต่ร้อยห้าสิบถึง ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ สูงสุดนี่ร้อยห้าสิบบ่
ยูทูบเบอร์ช่องใดเนาะ
อ๋อ ถ้าถ้าเป็นลูกลักษณะนี้จักบาทครับ
มามากินกิน
ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบ
ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบเนาะ
แซ่บกินแล้ว
อืมครับครับ
กองอยู่หันยักบาท
สวนรุ่งทิวาเนาะทางนู้นเนาะ
อ่าสวนลุมที่ว่า
เดี๋ยวจะเข้าไปดูครับ มาดูทุเรียนภูเขาไฟที่อยู่บนต้นครับนี่ลูกเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ลูกใหญ่มากสองลูกนี้ น่าจะลูกละ ไม่ต่ำกว่าสามโลแหละครับ ต่อลูกนะ นี่เลยครับ ดกอยู่นะครับ แต่ว่าถามคุณแม่ออนที่ขายอยู่ ถนนใหญ่ แกบอกว่าปีนี้ผลผลิตไม่สู้ปีที่แล้วครับ เพราะว่าปีนี้ฤดูหนาวน่ะหนาวนานแล้วก็ พอมาช่วงปีใหม่ปีหกหก มันก็ ยังหนาวอยู่ นะครับปกติ ความหนาวจะหมดไปแล้วตั้งแต่กลางมกราแต่นี่หนาวยาวนานมาจนถึง กุมภาพันธ์เลยนะครับสำหรับ ปีหกหกนี้ พอมาตอนนี้ นะครับก็ร้อนมากเลยนะครับเดือนเมษาเดือนพฤษภา วันนี้เดือนพฤษภานะครับวันที่หกพฤษภาคมนะครับ อากาศก็ร้อนมาก ผลผลิตก็เลย ไม่สู้ปีที่แล้วนะครับ ชาวสวนก็ให้ข้อมูลมาอย่างนั้นนะครับ ผมซื้ออยู่ถนนใหญ่นะร้อยเจ็ดสิบครับแต่เข้ามาหน้าสวนนะร้อยห้าสิบนะครับเพื่อนๆแวะเข้ามา ไม่ถึงกิโลนะครับ เข้ามาประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย เมตรครึ่งโล ครึ่งกิโลเมตรนะครับ ก็จะมาถึงสวนแล้วนะครับไม่ใช่แค่สวนรุ่งทิวาสวนนี้นะ หลายๆสวนนะครับเรียงรายกันสองข้างทางเลย จะได้ราคาที่ถูกกว่าถนนใหญ่นะครับ ถ้ารู้งี้ผมเข้ามาซื้อหน้าสวน <laughs> เมื่อกี้ซื้อที่ถนนใหญ่มันร้อยเจ็ดสิบ แต่มาซื้อหน้าสวนร้อยห้าสิบครับ ลูกนี้น่าจะ สองโลสองโลครึ่ง พื้นที่ ให้ผมคาดคะเนด้วยสายตาสำหรับสวนรุ่งทิวานี้น่าจะ ยี่สิบไร่ได้ไหม ประมาณนั้นนะครับยี่สิบไร่นะครับ ดูระบบน้ำนะครับเนี่ย เขาเดินระบบน้ำนะปลูกกันเป็นแถวเป็นแนว ตะวันออกตะวันตกนะครับเขาปลูกเป็นแนวตะวันออกตะวันตกนะครับ อายุทุเรียน ผมไม่ได้ถามข้อมูลเขา เพราะว่าเขากำลังวุ่นอยู่กับการขายทุเรียนของเขาอยู่ ไม่อยากจะรบกวนแต่ใจจริงอยากจะสอบถามอยากจะสัมภาษณ์ กำลังจะเที่ยงห้าโมงกว่าๆครับ ผมอยู่ใต้ต้นทุเรียนน่าจะอายุไม่ต่ำกว่าแปดปีนะครับทุเรียนต้นนี้นะครับ ทุเรียนพันหมอนทองปลูกในพื้นที่ที่เราเรียกว่าดินภูเขาไฟนะครับ ใจจริงผมอยากจะสอบถามสัมภาษณ์เจ้าของสวนนะครับแต่ว่าเกรงใจเพราะว่ากำลังง่วนอยู่กับลูกค้าที่กำลังมาจับจ่ายซื้อขาย ทุเรียนอยู่ที่หน้าสวนนะครับติดถนนเข้ามาในหมู่บ้านซำตารม นะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ทุเรียนนะครับ เขามีนี่ไงครับมังคุด มังคุดภูเขาไฟแต่ยังไม่สุกนะครับ มีหมาเฝ้ามังคุดอยู่ด้วยครับไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้กลัวหมากัดมากเลย ทางนี้ก็มีนะครับ อยากจะไปซูม ถ่ายลูกมังคุดใกล้ๆ แต่ว่ากลัวเจ้าถิ่นเขาครับนี่นะนอนอยู่ใต้ต้น มังคุดนะครับหน้าตาดุด้วยทั้งสองต้นครับ ทางนู้นด้วยครับ หน้าตาไม่รับแขกเลยครับกำลังหงุดหงิดอยู่กับอากาศที่ร้อนครับ เห็นไหมครับนอนอยู่ใต้ต้นมังคุดครับ ต้นมังคุดใบใหญ่ๆผิวมันสีเขียวเข้มนะครับ ยังไม่สุกลูกยังเล็กสีเขียวอ่อนนะครับ ติดกับต้นทุเรียนทุเรียนมีทั้งลูกอ่อนลูกแก่ นะครับลูกใหญ่ลูกเล็ก พื้นที่ประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับผมคาดคะเนด้วยสายตานะครับอาจจะถึงสามสิบก็เป็นได้ ปลูกเรียงแนวยาวทิศตะวันออกตะวันตกนะครับอายุทุเรียน ไม่ต่ำกว่าแปดปีนะครับอาจจะสิบปีได้นะครับ ตัวนี้ลูกใหญ่มากน่าจะสี่โลครับ นี่ไซส์สามโลสี่โลห้าโลเลยครับลูกนี้น่าจะห้าโลนะ ไซส์นี้ครับห้าโล ผมจะออกจากตรงนี้แล้วครับ กลัวเจ้าถิ่นเขามางับขาครับเนี่ยสองตัวหน้าดุดุเลยนะนะใต้ต้นมังคุด เขาไม่นอนใต้ต้นทุเรียนนะ ถ้านอนใต้ต้นทุเรียนเผลอเมื่อไหร่นะครับ เผื่อทุเรียนหล่นลงมาเกิดอะไรขึ้น ผมว่าคาที่เลยนะไอ้สองตัวน่ะ <laughs> เพราะว่าทุเรียนดูขนาดไซส์ทุเรียนสิครับเนี่ย ดูกับมือผมนะครับเนี่ย ตัวนี้น่าจะ สี่โลกว่านะครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ที่ให้มานะครับนี่คือดินภูเขาไฟ นะครับ อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ติดกับตะเข็บชายแดน เทือกเขาพนมดงรักกั้นระหว่าง ศรีสะเกษกับเขมรนะครับหรือว่าประเทศกัมพูชา สำหรับคลิปนี้นะครับ พาเที่ยวชมสวนทุเรียนภูเขาไฟ นะครับ จบไว้ที่สองลูกนี้แล้วกัน เบอร์เริ่มเลยครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ